ทุนอสังหายังไงให้สุขใจ วันนี้มี 3 เคล็ดลับที่จะมาแบ่งปันกันนะคะ นั่นคือนะคะเคล็ดลับแรกเป็นในเรื่องของถ้าวันนี้แน่นอนละนะราคาก็เป็น ตัวหนึ่งที่กำหนดการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคามาเป็นอันดับแรกนะคะ และที่สำคัญราคาต้องต่ำกว่าราคาตลาดนั่นเอง ก็จะทำให้ได้มีกำไรนะคะ และอันที่2ก็คือว่าเป็นเรื่องว่าถ้าวันนี้อยากจะลงทุนนะคะอสังหาแล้วให้มีความสุขนั้นจะต้องเขาเรียกว่าไม่เป็นภาระค่ะ คือจะต้องไม่มีภาระหนี้สิน เพราะฉะนั้นการลงทุนนะต้องใช้เงินเย็นลงทุนนั่นเองนะคะ แล้วจะทำให้เรานั้นมีความสุข อันที่3ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงทุนไปแล้ว มันสามารถเขาเรียกว่าคืนความสุขนะกลับมาสู่ครอบครัวเราได้นั่นเอง มันจะทำให้เกิดความสุขใจในทุกๆครั้งที่ถ้าเราลงทุนแล้วนะคะเรารู้สิ่งเหล่านี้ค่ะ นี่คือเคล็ดลับดีๆ ที่คอยนำมาฝากกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆ อะไรมาแบ่งปันติดตามกันนะคะฝากติดตามเพจครูอัยย์อสังหาด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมีทรัพย์มากมายที่ให้ทุกคนนั้นสามารถเข้าไปจัดสรรลงทุนระยะสั้นระยะยาวนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ